ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเซียนพระครับ <coughs> ครั้งนี้เราก็จะมาเปิดประสบการณ์ของผมนะครับ เกี่ยวกับการสักยันต์เนี่ยนะครับ ว่าสักแล้วเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับ ตั้งแต่เนี่ยเริ่มต้นขึ้นครูเลยนะครับ ตั้งแต่แบบยันครูเลยตั้งแต่ยังไม่เคยมี รอยสักไปประจำหนักครั้งแรกเป็นยังไงสักตอนไหนอะไรยังไงแล้วแบ่งปันประสบการณ์ให้ฟังแล้วกันครับ ก็ ผมก็ได้ชื่อว่าเป็นคนที่คงกระพันคนหนึ่งนะครับ ในเมืองไทย ก็เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ ด้วย มีด นี่นะครับ ว่าเหนียวไม่เหนียวนะครับ ฟันแทงไม่เข้านะครับ นี่นะครับ อันนี้ดูความแหลมนะครับผมจะแทงดู นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีจริงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขึ้นมา อันนี้ครับ ก็ของนี้ก็มีจริงแต่ว่าผมก็ไม่รู้หรอกว่าตัวไหนมันได้อาจจะเป็นแต่ผมเชื่อว่าเป็นของพระเจ้านะครับ พระเจ้า อาจจะมัดให้ผมหรืออะไรเนี่ย คือผมเล่นเยอะไงนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าอะไรแต่คือของพวกเนี้ย ก็ดูก็ให้ดูไว้ว่ามีว่ามันมีจริงนะครับ ก็ทดลองให้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าเนื้อหานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด ให้ดูหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เนี่ยเริ่มต้นนะครับ ผมก็สักที่ปัตวิกรเนี่ยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยนะครับ ก็สักตั้งแต่เรียนมัธยมเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญนะครับ อ๋อนี่นะฮะผมจีโรงเรียน ตอนนั้นก็ เรียนอยู่ประมาณอ๋อม มหนึ่งอ่ะมหนึ่งมหนึ่งมสองมสองน่าจะมามสองนะครับ แล้ว ในซอยบ้านเนี่ยนะครับ ก็จะมีเอ่อ ขึ้นขึ้นเป็นเหมือนกับไม้เรียวหวดนะครับเนี่ย แนวแนว คือเมื่อกี้คือผมลงจริงๆนะครับ คือ ผมทำจริงๆนะครับ ไม่ได้เฟกนะครับ ก็ <coughs> ตอนนั้นก็เรียนอยู่ประมาณมสองครับ ในซอยบ้านเนี่ยก็จะมี เพื่อนใหม่เข้ามานะครับ เรียนนมกนะครับอ่ะ เขาเรียนประมาณมปลายแล้วล่ะนะครับ จริงๆโรงเรียนผมกับนมกไม่ถูกกันนะครับ อืม แต่เขาอยู่ในซอยเข้ามาเล่นบอลอะไรเงี้ยกับเราในโรงเรียนดุสิตนะครับเพราะบ้านผมอยู่ในซอยดุสิตโรงเรียนเทคโนดุสิตไง แล้วเขาก็ชวนไปสักเนี่ยนะฮะเราก็อยากจะได้รอยสักนะครับ เพราะว่าเรา อยากจะมีรอยสักอย่างเงี้ยครับอืม ก็เลย ไปสักนะครับ ตอนแรกอะเรา ไปสักน้ำมันก่อนนะครับ อ่า ก็สักน้ำมันก็เป็นยันยันครูนะครับเป็นยันหัวขุนของ ของพระรอดเนี่ยนะครับก็คือจะสักทุกอย่างอ่ะมันต้องมียันครูต้องมีแบบอัญเชิญนู่นนี่อะไรเงี้ยถ้ายันครูเนี่ย พอเรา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 สักเนี่ยนะครับเราสามารถสักอันอื่นได้ไงนะฮะ ก็แล้วแต่วัดนะครับ ผมก็ได้ไปสักน้ำมันนะครับแล้วก็ เริ่มที่จะสักสีนะครับก็คือไป ตัวแรกเลยที่สกลงสีก็คือราหูอมจันทร์นะครับราหูอมจันทร์เนี่ย ก็เป็นของ อ่า คนสักช่างสักที่เป็นลูกของ พระรอดเลยนะครับเพราะอ่า ก็จริงเป็นฆราวาสแล้วนะฮะ อ่า รอดสุขแสงจันทร์เลยนะครับ ชื่อชะอุ่มนะครับก็ขึ้นครูให้ผมแล้วก็เอาอ่า ราหูอมจันทร์ให้นะครับก็ บอกนี้นะครับ เนี่ย ก็สัก กะดึงผ้าเช็ดตัวปิดได้ไง เพราะจริงๆที่บ้านอ่ะ อยากจะให้ผมไปเรียนช่างฝีมือทหารไงอะไรเงี้ย ไม่อยากให้มีรอยสักเงี้ยแต่ผมก็ไปแอบไปสักมาแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็กะนึ่งผ้าเช็ดตัวไงแล้วก็ค่อยๆสักขึ้นมาเรื่อยๆฮะไล่ไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาตอนเป็นเด็กนะฮะ เราแอบสักนะที่บ้านไม่ให้สักนะฮะ แล้วก็ไล่ขึ้นมาเป็นบัวทองแล้วก็มีธงชัยมีแบบสายอะไรเพราะว่าตอนนั้นเราเด็กเราไม่ค่อยมีตังค์ก็ไปเอาห้าบาทสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีอ่า กฎ ข้อห้ามของแต่ละวัดนะครับอืมจริงๆผมมีสองอาจารย์นะฮะสองสองคนที่สักให้นะฮะ ก็ อย่างวัด พระรอดสุขแสงจันทร์ที่อยู่ปัตวิกรเนี่ยนะฮะรู้สึกจะมีย้ายมีอีกสาขาที่บางกะปิฮะผมก็เข้าไปดูก็คุ้นๆหน้าเหมือนเคยสักให้ผมด้วยนะฮะอะไรอย่างเงี้ย แล้วแทงเจ็บครับพระรอดเนี่ยว่าแทงโอ้โห เข็มก้านล่มเลยนะฮะใส่ใส่แบบ เข็มใหญ่นะครับเข็มใหญ่มาก กฎข้อห้ามพระรอดก็เท่าที่ผมจำได้นะฮะก็คือห้ามผิดลูกผิดเมียเนี่ยห้ามด่าพ่อแม่คนอื่นเนี่ยนะครับห้ามกินน้ำเต้านะฮะ แล้วก็แกงงูเห่า แล้วก็ฟักเนี่ยนะฮะ ไอ้มะมะไฟมะไฟฮะเออแกงงูเห่ามะไฟ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเอ่อ อีกตำหนักนึงเนี่ยผมไปสักตอนเอ่อ ปวชนะครับเรียนการท่องเที่ยวนะครับเรียนพาณิชย์ วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพรู้สึกว่าบัตรนักเรียนผมก็ยังอยู่นะฮะ ปกๆนะ ก็ไปเรียนที่การท่องเที่ยวนะครับตอนนั้นเริ่มมีมอไซค์แล้วนะครับก็เลย แว้นไปกับเพื่อนครับก็ชวนเพื่อนที่โรงเรียนที่ทำงานตอนตอนนั้นเราเลิกเรียนอ่ะ เราไปหารับจ็อบทำงานหลังเลิกเรียนนะครับก็ได้ตอนนั้นทำอยู่การ์ดแลนด์ครับเป็นอยู่ตรงข้ามไปรษณีย์หนองจอกเนี่ยนะครับแต่ก่อนเป็นสวนอาหารก็ไปทำเป็นบาร์นะเป็นบาร์เทนเดอร์หัดวิชาบาร์เทนเดอร์ที่นั่นแหละนะครับผมกำลังจะได้ขึ้นเป็นหัวบาร์แล้วนะฮะแต่ว่ามีคดีก่อนไอ้คดีที่ที่ไปติดคุกตอนอายุสิบเก้าเนี่ยนะครับตอนเรียนอยู่ก็ไปฟันเขา ก็คือไปขึ้นศาลก็เลยไม่ได้ไปนะครับ ไม่งั้นป่านนี้อาจจะได้แบบเช็คเช็คเช็คเงี้ยนะฮะ อยู่อย่างนั้นนะครับ ก็ทำได้ทุกอย่างอะเท่าที่ เมนูมันมีเพราะว่าส่วนผสมมันก็ต้องมีด้วยนะครับ ก็มีขายส่วนใหญ่อะจะเน้นพวกน้ำผลไม้ปั่นอะไรมากกว่าที่ร้านค็อกเทลก็มีบ้างนะครับหลักๆพวกบูคามิกาเซ่ไหมไทยมาการเรต้าหรืออะไรอย่างเงี้ย ทำได้อยู่ง่ายๆ เริ่มแสบๆแล้ว ก็มีผลบ้างนะฮะไม่ถึงกับแบบอะไรอันนี้เขาเรียกว่ายางกล้วยนะครับ แล้วก็ คือก็ก็ไปสักฮะไปสัก แต่ว่าครั้งเนี้ยก็คือขึ้น ขึ้นเอ่อเขาเรียกว่าขึ้นครูนะฮะก็คือเป็นเก้ายอดนะครับของตำหนัก อ่าพงนะครับ ก็จะให้ดู เก้ายอด จริงๆผมก็สักหัวใจขุนแผนนะสุนัขโมโลอยู่ ข้างบนนะฮะตรงยอดก็คือสัก ตอนนั้นไม่มีตังค์ไงเฮ้ยเอาเอา มันไม่กี่บาทเนี่ยเอาเอาหัวใจขุนแผนด้วยแล้วกันนะเนี่ย บอกจัดให้อะไรเงี้ยเพราะจริงๆผมก็ใส่มาแล้วล่ะในอักขระร้อยแปดเนี่ยนะครับที่ล้อมกรอบ ก็ ไปไปไปได้อ่า เก้ายอดของพงนะครับ สะพานใหม่นะฮะอยู่รามอินทราซอยสิบเก้าสะพานใหม่เนี่ยนะฮะผมก็เข้าทางรอยทางสิบซอยสิบ สิบเก้าหรืออะไรเนี่ยนะฮะ ไป ไปสักเก้ายอดแล้วก็ได้เอ่อ สาริกาลิ้นทองฮะหน้าหน้าทองก็เนี่ยเขาทำให้นะครับ แล้วก็ ชินบัญชรอัดมาเต็มหลังเลยนะครับแต่ต้องไปวันพฤหัสแล้วก็เอาพิธีกรรมของเขาดอกไม้ธูปเทียนหรืออะไรเนี่ยนะครับ ด้วย แล้วก็ได้อ่ะที่ผมอยากได้จริงๆอ่ะก็คือ ฤาษีนะครับฤาษีพ่อแก่นั่นเองนะฮะ ที่อยากจะได้ไงเพราะว่าตำหนักพระรอดเนี่ยเขาเขาไม่มีไงนะครับเพราะเขาไม่ให้กินน้ำเต้าไม่อะไรเงี้ย ตอนนี้ผมก็ไปเอา พ่อพ่อแก่มาเพราะว่าพ่อแก่คือถือว่าสุดยอดเลยนะฮะสั่งสั่งได้หมดเลยของของขึ้นอะไรเงี้ยพ่อแก่สั่งได้หมดอันนี้ตามความเชื่อที่เขาพูดกันนะครับ ผมก็ไปเอามานะฮะแล้วก็ให้ ให้ ให้พงเนี่ยนะครับ ให้ท่านพงเนี่ยนะครับสักให้ เลือกให้อ่ะคือจัดให้เขาให้จัดให้เขาก็เลยเลือกเสือไอ้เข้มานะเขาก็ถามว่าบ้านอยู่ไหน เขาก็ผมบอกเนี่ยบ้านอยู่ที่นี่แต่ว่าบ้านทางยายเนี่ยอยู่ทางปากน้ำเขาก็เลยจัดเสือไอ้เข้ให้อย่างเงี้ยนะฮะแล้วเขาก็จัด อักขระเป็นช้างเอราวัณให้นะครับ ก็เป็นรูปช้างเอราวัณ เราก็ต้องพยายามจินตนาการหน่อยหนึ่งนะฮะ ก็มาเนี่ยนะฮะ ก็ก็ได้ลองให้ดูแล้วก็เนี่ยมันก็ถามว่ามีจริงไหมมันก็ ผมไม่รู้แต่ว่าผมคิดว่าพระเจ้าอนุมัติให้ผมนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ ข้างหน้าเนี่ยผมก็ไปแทงมาตอน เรียนมัธยมแล้วนะครับ ตอนนั้นผมก็ค่อนข้างเกเรครับเป็นประธานโรงเรียนเนี่ยนะครับเป็นประธานเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นง่ายๆนะครับโดนกระทืบในโรงเรียนก็มีนะครับ อะไรอย่างเงี้ย คือ เราอ่ะเป็นคนไม่ยอมคนเนี่ย คือ เราโดนไล่ฟันมาเนี่ยนะครับเราวิ่งหนีนะครับกำลังจะไปโรงเรียนมาสอบ อ่าวันสอบเนี่ยนะครับอืมกำลังไปโรงเรียน ก็เลยเอ่อ คือโรงเรียนผมกับโรงเรียนไอ้นมกเนี่ยเหมือนกับ สอบ สลับช่วงกันเนี่ยเพราะเคยสอบชนกันเนี่ยแล้วเลิกเร็วแล้วมาเจอกันอ่ะตีกันอาจจะตายเลยนะฮะไอ้คนที่แบบโดนโดนพวกสบกระทืบเนี่ยคนเดียวอ่ะโดนแบบนอน ก็คือวันนั้นอ่ะวันที่มันมีเรื่องอ่ะนะครับก่อนที่โดนไล่ฟันถามว่าผมโดนไล่ฟันเรื่องอะไรเรื่องนี้นะครับก็คือวันนั้นอ่ะวันที่สบเลิกเร็วเนี่ยครับหลายแหล่โรงเรียนก็เลิกกันไวคือมันเลิกชนกันแล้วก็ เราเนี่ยก็จับกลุ่มไปที่แฟชั่นห้างแฟชั่นซึ่งวันนั้นเราเตรียมตัวจะไปตีกับบางชันนะครับเพราะว่าบางชันกับสบ ไม่ถูกกันอยู่เพราะว่าผมยกสบไปปิดหน้าบางชันเพราะว่าเพื่อนผมที่กลับสองแถวเนี่ยผ่านหน้าบางชันมันโดนเด็กบางชันเนี่ย หาเรื่องนะฮะถึงขั้นเพื่อนผมถีบหน้าไงมันมันจะขึ้นมาอะไรเนี่ยแหละนะฮะแต่เพื่อนผมไอ้ธงมันถีบหน้า ก็คือผมก็ให้ดูแล้วเนี่ยมันมันชักจะเลยเถิดแล้วผมก็กะจะไปเคลียร์ให้ก็เลยเฮ้ยเดี๋ยว เกณฑ์คนไปครับก็ประมาณเป็นร้อยฮะปิดเดินแต่ก่อน ซอยบางชันอ่ะมันเป็นถนนสองเลนไงเดินสองฝั่งนะครับเต็มสบเสื้อเขียวไปเลย พอไปก็ คือก็เจอเจอมันที่หน้าศาลาแหละไอไอตัวไอตัวต้นเหตุนะฮะมันก็นั่งไหว้แล้วเพื่อนผมก็หยิบเอาดอด้วยแต่ผมก็ ไม่ทำอะไรคือก็เอาเอาดอคืนไปกระเป๋าเอาดอแต่ก่อนฮิตกันนะครับ ก็คือมันมีกระทบกระทั่งกันมาแล้วก็คือเนี่ย เหมือนกับว่าจะนัดเคลียร์กันที่แฟชั่นผมก็กะจะเคลียร์แหละกะจะให้มันจบเพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยต้องกลับบ้านทุกวันไง ก็เลย ไปเจอคือไปไปกันเยอะครับไปเจอรสบก่อนนะฮะรสบก็หนีหนีผมก็คือไม่ได้กะจะสร้างศัตรูนะกะถ้าเออถ้ามันจะเป็นบางชั้นหรือนมกผมก็บวกไง แต่มาเจอเอ่อรสบเนี่ยเราก็ ไม่คาดคิดไงเพราะรสบเนี่ยจริงๆมันอยู่ทางเอ่อบางเขนอะไรเงี้ย ก็มาเจอเจอเฉยเลยผมก็เดี๋ยวผมก็เลยเรียกผมเห็นแล้วเรากลัวพวกเราไงพวกเราเจ้าถิ่น แล้วผมก็เลยเรียกเขาก็รอเขาก็คุยกันบอกว่าเออผมก็จับมือกับรสบนะฮะ เพื่อที่จะเตรียมตัวไปตีกับบางชันเนี่ยนะฮะ แล้ว เอ่อ ในระหว่างนั้นน่ะนะฮะก็ไปเจอบางชันก็ก็เหมือนกับว่าเคลียร์กันแล้วบางชันก็รู้แหละว่าทางสบมีผมอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เขาก็ไม่ได้อะไรอะนะ ชักแสบๆก็คือวันนั้นน่ะ ผมก็กับเพื่อนสบก็เดิน เดินเล่นกันนะฮะ แล้วไปเจอบลก็เล่นกับบลเสร็จแล้วก็ไปเจอนมกคือมันไปเจอหลายโรงเรียนนะฮะนมกเนี่ยเนี่ยแหละนะฮะ ผมตอนแรกเดินไล่ไล่ออกไปนอกห้างก่อนผมไม่อยากมีเรื่องในห้างไงมันจะมีพวกยมพวกยามพวกอะไรอย่างเงี้ยก็เดินเดินไล่ออกไปพอพอพ้นประตูเนี่ยมันวิ่งวิ่งกันไปเลยผมก็ชักเข็มขัดนะฮะ เข็มขัดนักเรียนนะครับ แล้วก็วิ่ง วิ่งวิ่งนำเลยแล้วก็คือมันมีคนหนึ่งอ่ะเป็นประธานเหมือนประธานของพวกมันเนี่ยนะฮะไอ้พัดเนี่ย มันก็ยืนยืนดักผมตรงสะพานลอยไง ก็วิ่งขึ้นตามไปเพื่อนผมก็ได้ยินเสียงแล้วเฮ้ยอุ้มอุ้มอุ้ม มันมันถีบหน้าผมจริงฮะผมแต่ผมหลบผมชะงักหลบเงี้ยแล้วผมก็เข็มขัดผมก็หวดหัวมันแล้วแบบนัวนัวจนมันมันกันผมก็ เข่าหัวมันจนมันมันร่วงอ่ะดอกนั้นร่วงร่วงเสร็จผมก็ยำเพื่อนผมวิ่งขึ้นมาโอ้โหก็เตะแบบลูกฟุตบอลครับทั้งหัวทั้งท้องอ่ะผมว่าตายอ่ะแต่มันมีไอ้พวกรอดอยู่พวกไม่โดนอ่ะน่ะไอ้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 กลุ่มนั้นอ่ะมันมาเอาคืนผมมาไล่ฟันผม มันมันมีเพื่อนผมที่เป็นอยู่ในสบนะฮะ ที่บ้านอยู่แถวๆเดียวกันเนี่ยมันมาถามหลอกถามผมว่าวันสอบอ่ะ ผม อ่า เอาอะไรไปหรือเปล่าก็คือหลังจากนั้นน่ะมัน สบกับนมกก็เลยต้องสอบสลับกันอ่ะนะฮะสอบวันเว้นวันอ่ะ วันที่ผมโดนไล่ฟันอ่ะเหมือนกับว่าวันที่มันอ่ะมันหยุด แล้ววันต่อไปอ่ะคือผมก็นัดเลยบอก ท้าไอ้คนที่เป็นสายที่มาถามเราอะว่าเราพกพกของไปโรงเรียนหรือเปล่าบอกว่ามึงไปบอกมันด้วยนะอย่าพรุ่งนี้กูไป อะไรเงี้ยไปหน้าโรงเรียนอ่ะผมเตรียมไว้เลยมีดนั่นน่ะเดี๋ยวกูก็จะเอาไปเหมือนกันคือกะจะมีดมีดเงี้ยตอนนั้นมันมีตอนนั้นมันมีมีดแต่ผมไม่มีไงแล้วผมตกใจผมก็เลยหนี คือครั้งแรกที่โดนไล่ฟันเอาง่ายๆนะครับแล้วเราหนีครับ แต่วันนั้นน่ะผมดูแล้วคือมันมาดักเราคือมันมันตั้งใจจะมาฟันเรา ก็วิ่งลัดถนนเลยฮะแล้วก็วันรุ่งขึ้นผมก็ไปฟันหน้านมกเลยไปหนึ่งต่อพันนะฮะเข้าไปอ่ะคือ เอาจริงๆนะฮะผมไปหน้านมกเลย แล้วก็ เนี่ยก็เป็นตำนานของผมนะครับ อันนี้ไม่คนละเรื่องกับที่ไปไล่ฟันในโรงเรียนนะครับในโรงเรียนคือมันมามันมากระทืบผมไงผมไปต่อยน้องมันไว้ไปเปิดไงมสองมาตามเด็กมหนึ่งปีนเกลียวแล้วผมไม่รู้ว่าเป็นน้องไอ้พวกมสี่อย่างเงี้ยมสี่มากระทืบผมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมก็ไปเอามีดไล่ฟันมันในโรงเรียนตอนอยู่มสาม แต่จริงๆมันก็รุ่นเดียวกับผมแหละเพราะว่าผมเรียนซ้ำไงผม drop ผมหนีออกจากบ้านนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ตอนเรียนปวชอยู่ก็แต่ผมห้อยพระด้วยไงแต่ก่อน เคยโดน มันก็เริ่มมีการใช้ปืนใช้อะไรขึ้นมาแล้วนะฮะเริ่มมีความรุนแรงแล้วเพราะมัธยมผมยังใช้ปืนเลยนะครับเพราะว่ามันเริ่มมีดมาไงพอมีดมาเนี่ย ผมก็ต้องหาปืนแล้วล่ะนะฮะ ว่าเราก็ไม่รู้จะพลาดไม่พลาดเนี่ยฟงฟันเดี๋ยวแขนคงแขนขาดเนี่ยทำไงนะฮะจริงไหมฮะเพราะว่าตอนวันที่ตอนวันที่ผมไปหน้านมกผมเอาซุปเปอร์ไดย่าไปแม่งโคตรคมแหละมีของเด็กช่างดุสิตนะฮะเพื่อนผมไปเจอมันไงมันซ่อนไว้ไงในพุ่มพุ่มไม้อะ คือแม่งโคตรคมอะนะฮะผมฟันแบบ มาครั้งแรกลงรถรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมตะโกนถามเลยใครไล่ฟันกูวะบอกกูเอง <laughs> ผมก็จ่ายตองจ่ายตังมอเตอร์ไซค์เสร็จ กำลังจะเดินไปควักเลยกำลังชักเอามีดเอามีดไปไง กำลังจะชักเลยแม่งกระโดดถีบแล้วปึ้งแต่เนี่ยผมใส่อ่าผมสักไอ้ สิบหกพระองค์เนี่ยนะฮะผมว่าน่าจะเกี่ยวนะถ้าเกิดถ้าเกิดโดนหน้าอกเนี่ยล้มล้มเลยนะแต่ดีมันโดนโดนไหล่มันเลยสะบัดไง แล้วครั้งที่สองเนี่ยผมก็พยายามจะคราวนี้พยายามชักให้ไวขึ้น คราวนี้ชักออกมาก่อนผมก็ฟันขาเลยร่วงเลยผมก็ยำยำอยู่นะแต่ไอ้ไอ้ไอ้เฮียที่มากระโดดถีบผมยังไม่ใช่คนที่มาฟันแต่ว่ามามาเปิดมามาแบบมาเสลอไง กระโดดถีบอย่างเดียวเลยไง อะไรอย่างเงี้ยกะแบบว่าเฮ้ยกระโดดถีบกระโดดถีบอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โดนผมฟันขาไปนะฮะแล้วก็ผมก็เนี่ย เหมือนกับกระโดดข้ามคลองไปแล้วมันจะมีครูอยู่อะ แล้วมันนั่งอยู่บนแคร่รอผมอะนะฮะแคร่หน้าโรงเรียน เหมือนผมกระโดดข้ามข้ามไปเลยผมไม่รู้อะแบบกูด้วยความแค้นกูโดนไล่ฟันไปอย่างเงี้ยแล้วแบบชื่อผมแบบว่า ผม สร้างมาเยอะไงแล้วโดนไล่ฟันผมผมอายนะผมยอมรับเลยนะฮะ แล้วเป็นแล้วเป็นแผลที่แบบผมถึงขั้นไปหาปืนมาแล้วเนี่ยผมไปยิงนมกบน สะพานลอยเลยดีกว่านะฮะเนี่ยผมก็เริ่มใช้ปืนมาแล้วตอนเรียนการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ คราวนี้มันก็เริ่มมีศัตรูที่ใหญ่ขึ้นนั่นก็คือมีนโปค่ำนะครับ ก็คือผมเอาขวานไล่ฟันมันไว้แหละนะครับจริงๆ จริงๆมีเรื่องกับมินโปเช้านะฮะไอ้เฟียสมินโปเช้าเห็นว่ามันเป็นประธานสายคลองแจ็คหรืออะไรเนี่ย มันชอบมาเบิ้ลยศเบิ้ลรถอะไรหน้าโรงเรียนบ่อยๆไงแล้วมันก็มีเรื่องอะไรระหองระแหงกับเพื่อนเรา ผมเอามีเอาขวานว่าไปไล่ฟันมันนะฮะแล้วมันก็ไม่จบเอาระบงระเบิดอะไรมาปงมาปา เอาลูกกระสุนปืนอะมาวางขู่หน้าโรงเรียนผมอะนะฮะทั้งที่โรงเรียนผมเป็นแค่โรงเรียนพาณิชย์อะนะฮะผู้ชายน้อยกว่าผู้หญิงอีกห้องผมเนี่ย มีผมเป็นผู้ชาย คนเดียวมั้งสองคนอ่ะอีกคนนึง ก็เด็กเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเรื่องเรียนพาณิชย์เนี่ยนะฮะแล้วแม่งเด็กช่างแบบช่างจ๋าเลยมีโปรอย่างเงี้ยนะฮะตีดุสิตด้วยแต่พอดีบ้านผมอยู่ในซอยดุสิตไงผมก็ไม่กลัวหรอกมีโปรจะเข้ามานะฮะ ผมก็มาดิอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ ผมก็หาปืน อ่าไทยประดิษฐ์นะครับ ตอนนั้นตังเราก็มีประมาณ พันห้าร้อย แหละนะฮะ คือช่วยกันเก็บกับแฟนนะฮะแต่ก่อนมีคบแฟนอยู่คนหนึ่ง พันห้าร้อย เกือบเกือบเจ๊งแล้วนะฮะเราเฮ้ยมีตังเนี่ยเห็นมันเล่นไพ่อยู่พอดีเราก็ไปเล่นโอ้โหเกือบหมดนะฮะดีตาสุดท้ายผมขอเป็นเจ้าไงนะผมก็ทำทำตองแจ็คเลย เพราะว่าผม ไม่รู้ซะแล้วแบบว่าเนี่ย บ้านยายผมอะเล่นไพ่กันทั้งบ้านเลยแต่เขาเล่นตาละบาทไงเล่นญาติอย่างเงี้ยนะฮะ ผมเนี่ยยายบอกโอ๊ยทำไมไพ่มันติดกันวะเนี่ยผมเอาน้ำลายเลยแปะเลยแบบว่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นคือเราเด็กไง เราก็แบบ อยากอยากเล่นอ่ะกูอยากเล่นยิบหายเลยเห็นผู้ใหญ่ก็บอกอย่าเสือกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แต่เราเห็นนะเราเห็นเขาสนุกแต่เขาเล่นตาละบาดกันนะฮะอืมญาติพี่น้องอ่ะ แต่ไพ่ผมว่าไพ่ยายยายเอามาถอดอยู่ผมว่าเขาน่าจะรู้อะว่า เลขอะไรเลขอะไรนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ๋อ อ๋อผมใช้เริ่มใช้ปืนแล้วตอนที่เรียนการท่องเที่ยวนะครับก็ มัน ตอนแรกผมก็ยังไม่ได้พกหรอกปืนนะฮะ ไอ้ คราวนี้มันมาดัก ฟันผมที่ ลำกะโหลกฮะ ผมกำลังโหนสองแถวกับกับกับเพื่อนเลยกมเก้านะครับ ก็ผ่านสี่แยกลำกะโหลกนะครับปุ๊บ เพื่อนผมบอกเฮ้ยไอ้อู้มาแล้วมาแล้วมีโปรมีโปรผมก็หันไป แม่งชักมีดมาฮะแต่ผมมีขวานอยู่อ่าเล่มเล็กๆอยู่ในกระเป๋ากระเป๋าแบบ กระเป๋าเอกสารนะฮะ อ่ากระเป๋าแบบนี้เลยอ่ะอ่าจริงๆอ่ะผมก็สะพายแบบเนี้ย ผมก็ ว่าเฮ้ยผมก็ควักขวานออกมาแบบจะขวานเล่มเล็กไงเราเราใส่เงี้ยแบบ อ่าแล้วมันก็ มันเงื้องักงักผมก็เข้าเข้ามาดิแบบแบบอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมันก็ไม่กล้าเข้ามาสักพักรถผมก็บอกให้ให้รถออกไปบอกให้ออกไปมันก็แบบจอดให้ใครลงเนี่ยมันไม่มีใครลงแล้วเนี่ยออกลงไม่ได้อย่างเงี้ย รถรถออกไปมันก็ปามีดปาหมวกกันน็อกขึ้นมาแต่ว่าเห็นแบบเนี่ยแบบเขาเห็นกันหมดเลยนะบอกว่ามีดกับหมวกกันน็อกมันแยกไปเลยนะฮะ เอาจริงๆนะฮะแต่ไม่ไม่ขึ้นนอนบนรถนะฮะไม่มีใครเป็นไรนะครับ แล้วผมก็ตะโกนท้ามั่งบอกว่าอย่าพรุ่งนี้มามามาใหม่เพราะว่าผมมีปืนอยู่ที่บ้านเนี่ยนะฮะไม่ได้พกนะฮะ แม่งก็มาจริงนะครับ แต่ตอนวันนั้นอ่ะคือเราเตรียมตัวกันก่อนกลับก่อนที่ผมจะลงรถเนี่ยเพราะผมลงอ่า ผมไม่ได้ลงแฟชั่นคือผมลงสะพานสุดท้ายครับอ่า เส้นหมู่บ้านปัญญานะครับตรงแม็กแวลูนะครับ ผมก็ลงสะพานนั้นปุ๊บ ก่อนลงผมก็บอกพวกน้องๆเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ใครมีอะไรเอามาให้หมดเลยนะมองมีดอะไรที่บงที่บ้านเนี่ยมีทำครัวอะไรมันก็เอามาจริงๆนะครับวันนั้นเราเตรียมตัวไงเราเลยเสร็จกันสี่โมงแบบปกติเราจะอ้อยอิงกันอย่างเงี้ย แต่วันนั้นอ่ะเราไปอ่าประมาณประมาณสิบคนได้ฮะ ก็ เตรียมมีดเตรียมอะไรกันเต็มนะมีผมเอาปืนไปผมก็ มีปืนอ่ารู้สึกกระสุนจะมีประมาณสามนัดนะฮะ นัดหนึ่งเนี่ยผมใส่ไว้ในรังเพลิงอะมันเป็นรังแข็งไงลูกสิบสองอะฮะ หัวจีบ ใส่ไปในรังเพลิงอีกนัดหนึ่งเนี่ยใส่ในกระเป๋าเสื้ออีกนัดหนึ่งเนี่ยใส่ในกระเนี่ยใส่ในอ่า ในนี้แหละนะฮะ แต่ปืนเนี่ยรู้สึกว่าผมจะจะถือไว้เลยมั้ง อ่าจะอะไรเนี่ย แล้วผมกระเป๋ากระเป๋าผมไม่ชอบเกะกะรู้สึกว่านะผมจะฝากกระเป๋าไว้ด้วยแต่มีมีสำรองอยู่ ก็ไปประมาณสี่ห้าโมงเย็นก็เสร็จแล้วคือฟ้ายังไม่ทันมืดนะฮะ ก็กลับกันละ วันนั้นทั้งรถอะมีแค่กลุ่มผมนะฮะ แล้ว ผมก็ ขึ้นไปหน้าเลยขึ้นคนแรกขึ้นนั่งในเลย รถก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเส้นหมู่บ้านปัญญาฮะ อ่าประมาณถึงหมู่บ้านไพรเวทนะครับตรงตรงนั้นเลยนะครับ เพื่อนผมก็ร้องบอกเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ผมก็หันไปเอามีคันเดียวนี่แหละผมก็ใช่ใช่ไหมก็เดิน เดินเดินไปครับเดินไปไอ้ตรงท้ายท้ายรถอะแล้วผมก็ควักออกมายิง ยิงแบบผมก็กลัวมันแตกนะเพราะผมก็ไม่เคยลองด้วย แต่ แต่ตอนนั้นก็ต้องยิงไม่ยิงก็ตายฮะก็ยิงปุ้ง ก็ เงยขึ้นมามันก็รถมันก็แบบค่อยๆค่อยๆเงยแบบค่อยๆเทอะนะฮะก็ไม่รู้โดนไม่โดนนะฮะ หลังจากนั้นอ่ะผมก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้วล่ะนะฮะ ก็ นั่งอ่ะห้อยขออนุญาตผมยืนยืนอยู่ท้ายเลยยืนอยู่ริมริมริมนี้อะไรนะฮะ กำลังจะถึงสะพานสุดท้ายนะฮะ หลังจากวันนั้นอ่ะมันมีไอ ไอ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 คราวนี้มีเป็นมินโปข้ามอ่ะไอที่มาโดนโดนผมยิงนะมินโปข้ามนะเป็นพี่ของไอไอ ไอพวกนั้นเหมือนประมาณว่าโดนเด็กการท่องเที่ยวแต่ว่ามันอยู่ในซอยบ้านเดียวกันแหละนะฮะคงจะสื่อสารกัน คราวนี้เอา เขาก็เอา กำลังโหดจะถึงจะกำลังจะจอดแล้วผมก็กำลังเผลอเนี่ย หันไปอีกทีคือผมได้ยินเสียงแล้วมอเตอร์ไซค์เสียงอื้อๆอ่ะแม่งขับอื้อผมก็หันไปดูแชะแชะแชะแล้วมันก็ขึ้นสะพานอะไรเงี้ยผมก็แต่ผมก็ผมมีมีไงผมก็ตามเลยปั้งล้มรถล้มแต่ผมแบบพยายามผมรู้มันกระจายไงเหมือนคอนท่าที่ผมเล่นอ่ะผมก็พยายามแบบไม่ให้โดนรถเนี่ย แต่ก็มันก็ร่วงพอล้มเสร็จรถจอดพอดีว่าผมกดออดไงผมว่าเฮ้ยลงเนี่ย เพื่อนผมที่แบบมีมงมีมีดกันอะลงไปยำไอ้พวกนั้นนะครับไม่รู้ตายหรือเปล่าแต่มันมากันสองคนวันนั้นนะ แล้วผมก็ ผมวิ่งวิ่งกลับมาจะจะเข้าซอยบ้านแล้วพวกแม่งยังยำกันผมต้องบอกเฮ้ยแบบตะโกนเสียงดังจน พวกมันถึงจะพอเพราะว่าถ้าเล่นรีบเล่นรีบไปอ่ะนะฮะมันจะดีดีกว่าไปยำอยู่อย่างนั้นนะฮะมันไม่ใช่ในหนังอะ ประมาณนะฮะแต่ว่าอย่าไปทำเลยครับ สมัยนี้ยังไงก็โดนจับนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ไม่รู้ว่า เอ่อ พระเครื่องอะไรนะครับที่ ช่วยเอาไว้นะครับ อาจจะมีทุกอย่างอาจจะเป็นพระเจ้าก็ได้นะครับ เพราะตอนนี้ผมก็ เป็นผู้กลับใจแล้วนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไอ้ที่ศึกษาเรื่องยันต์ก็ลองดูนะครับมันก็มันก็ทำได้จริงๆนะครับแต่ว่าผมก็มีแค่พระเจ้าพอแล้ว ก็ประมาณนี้แหละครับเรื่องราวการสักยันต์ ก็จะมีหลายอย่าง เออแล้วก็มีผมเล่าข้ามไปครับตอนที่ผมหนีออกจากบ้านเนี่ยนะฮะผมก็ไปอยู่ในมหาโชค ก็ไปกินเหล้าแต่ก่อนเห่อเด็กประมาณสิบสี่สิบห้าเนี่ยนะฮะ เห่อกินเหล้าแบบว่า เหล้าพวกไอ้อะไรเขาซื้อมาหงหงอะไรกินหมดอะฮะคือจริงๆก็ไม่อยากกินหรอกนะฮะกินแล้วคราวนี้เมาไงเพื่อนผมสักลิงลิงลมอยู่ตรงนี้หน่อยนึงชื่อไอ้โชคนะฮะผมก็สัก กำลังจะเต็มหลังแล้วแต่ยังไม่เต็มนะฮะ เด็กอะนะฮะ ค่อยๆสักทีละอย่างสองอย่างนะฮะสักทีกูก็ไม่น่ามาเลยแบบกูเจ็บชิบหายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอาจริงๆนะแบบกูไม่น่ามาเลยแบบไม่น่ามาเลยกูกูคิดไว้แล้วกูอันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะแต่ก็มาอีกนะฮะแล้วก็มาอีกนะฮะจนจนมันเต็มเลยนะฮะ ล่าสุดเนี่ยดิ้นดิ้นเลยนะแบบเนี้ย แบบไอ้เสือเพ่นเบอร์หนึ่งแบบว่าใหญ่ที่สุดในตำหนักเนี่ย ต้องจับกันเลยโอ้โหดิ้นแม่งเจ็บเลยแบบ เจ็บมากอะฮะเป็นไข้สักเสร็จเป็นไข้เลยเป็นเป็นไข้แบบว่าเป็นไข้เข็มเลยนะครับ หายใจแบบร้อนๆเลย แต่ไม่ไม่แพงครับแต่มันเจ็บเจ็บนะฮะเข็มกาลมด้วย ก็ประมาณนี้นะฮะแล้วสักก็ต้องดึงให้ตึงอ่ะอย่างนั้นมันไม่มันมันจะไม่ค่อยติดนะฮะเนี่ยผมสักตัวเองมาไง เลยพอเข้าใจแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย ก็เหมือนก็จะมาฆ่าตัวตายดูผมก็ยังไม่รู้หรอกว่า จะรอดไม่รอดนะฮะมาของจะเสื่อมก็ได้